สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ B-KOOL จะได้มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับกระเป๋ารุ่น Pizza ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะเหมาะออกแบบมาอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในการส่งของนะคะ เหมาะสำหรับร้านที่มีบริการส่งอาหารประเภทพิซซ่าค่ะ หรือว่าอาหารทุกอย่างนะคะที่สามารถต้องการที่จะเก็บอุณหภูมิทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็นค่ะ โครงสร้างของเขาเนี่ยค่ะ เปิดออกมาแล้วจะมองเห็นว่า มีโครงสร้างของกระเป๋าทำจากเหล็กและไม้ค่ะ ลองเคาะฟังเสียงกันหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ แข็งแรงค่ะ ไม่บุบสลายนะคะ แม้ว่าท่านจะใช้สายในการยึดติดกับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่บุบสลายค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะทำจากฉนวนชนิดพิเศษค่ะ สามารถที่จะเก็บอุณหภูมิความร้อนความเย็นนะคะ ได้มากกว่าและนานกว่ากระเป๋าทั่วไปค่ะ ถอดออกมาเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่พร้อมใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถูกออกแบบมาพิเศษเลยค่ะ ให้สามารถที่จะวางซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ เมื่อวางซ้อนท้ายแล้วเนี่ย ท่านสามารถที่จะร้อยเชือกเข้ากับห่วงค่ะ มีทั้งหมด 4 ห่วงนะคะ ด้านหลังมี 2 ห่วง ด้านหน้ามี 2 ห่วงค่ะ ใช้เชือกร้อยเข้าไปแล้วยึดติดวางซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ค่ะ ซ้อนง่ายมากนะคะ แล้วก็ร้อยสายเสร็จภายในไม่เกิน 5 นาทีแน่นอนค่ะ เป็นกระเป๋าที่ถูกหุ้มด้วย PVC ค่ะ PVC ชนิดพิเศษนะคะ รับรองว่าน้ำฝนน้ำต่างๆ ไม่สามารถที่จะรั่วซึมเข้าไปทำลายของที่อยู่ในกระเป๋าได้ค่ะ ความที่เขาแข็งแรงทนทาน นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะถูกออกแบบมาให้บรรจุของได้เยอะด้วยค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าสามารถบรรจุพิซซ่าได้ทั้งหมดกี่กล่องค่ะ หลายท่านอาจจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ เราไปทดสอบกันดีกว่าค่ะ อันนี้พิซซ่ากล่องที่ 1 บรรจุไปเลยนะคะ พิซซ่ากล่องที่ 2 กล่องที่ 3 กล่องที่ 4 ว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรจุพิซซ่าได้กล่องใหญ่ทั้งหมด 4 กล่องเลยนะคะ ปิดฝาเรียบร้อยค่ะ นอกจากนี้แล้วท่านยังสามารถที่จะแปะโลโก้นะคะ เป็นสติกเกอร์โลโก้แบรนด์ของท่านนะคะ ได้ด้านหน้า ด้านบนนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาค่ะ นำเสนอสินค้าของท่านผ่านโลโก้แบรนด์ของท่านเองนะคะ พอแปะออกมาแล้ว แปะสติกเกอร์เสร็จก็หน้าตาลักษณะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ หากเมื่อไหร่ที่มีน้ำมีอะไรนะคะ อยู่ในกระเป๋านะคะ ท่านไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่ามีถุงซับด้านในค่ะ ป้องกันน้ำไม่รั่วซึมนะคะ ท่านสามารถที่จะ ถอดถุงซับด้านในอันนี้ออกมานะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ค่ะ